ขอนอบน้อมพระธรรมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบ กันมา ณ ค่ำคืนวันนี้ พูดจากันเรื่อง ถ้ารักชั่วเนี่ยต้องหามเสา สิ่งเหล่านี้พวกเรา ก็คุ้นเคยกันดีเราก็เข้าใจกันว่าการที่เราดำเนินชีวิต ไปในทางมิจฉาทิฏฐิ ในปัจจุบันกาลเราจะเห็นกันว่าการใช้ชีวิตแบบนี้ ก็ไปสู่ความเศร้าหมองความสลดหดหู่ ความไม่เจริญงอกงาม เหล่านี้แหละครับที่เราจะเห็น สิ่งที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้น ก็จะไม่เกิดความอบอุ่นนะครับความสบายอกสบายใจความคล่องตัว แล้วก็อยู่ในสังคมต่างๆนั้นด้วยความอึดอัดคับแค้นใจ สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญที่เราจะต้องมาพูดจาบอกกล่าวกันว่า เหตุไฉนทำไมปริศนาคำนี้ ทุกคนก็พอเข้าใจนะครับถ้ารักชั่วนั้นต้องแบกต้องหาม ของหนัก นะครับ ก็เนื่องจากว่าการใช้วิถีชีวิต ดังกล่าวนั้นเปรียบเสมือนเสา ทำหน้าที่แบกรับ นะครับ โครงสร้าง เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะแต่น้ำหนักตัว อาคารน้ำหนักโครงหลังคา น้ำหนักบุคคลที่ใช้พื้นที่ หรือสิ่งของต่างๆนะครับที่จะต้อง กำหนด เอาไปติดตั้งเอาไปใช้เอาไปเก็บรักษาต่างๆ ก็ต้องทายไปสู่เสาแต่ละต้นนะครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองจึงได้หยิบเรื่องราวของคำว่า ถ้ารักไม่ดีไม่งามนั้น จะต้องเป็นผู้ที่แบก ภาระแห่งกรรมวิบาก ต่างๆนั่นเองนะครับ เพราะกรรมวิบากนั้นหมายถึงสิ่งที่เกี่ยวข้อง นะครับจะเป็นของใหม่ของเก่า ของที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆ ก็ถูกนะมอบหมายให้เก็บ เอาไว้สู่ความหนักสู่ความ ลำบากยากเข็ญนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องตักเตือนนะครับให้พวกเราสำนึกกัน ว่าการที่เราจะใช้ชีวิตแนวมิจฉาทิฏฐิแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะยกใจให้เจริญนะครับ เพราะว่าใจที่ไม่เจริญหมายถึงไม่สามารถจะมี การตรวจสอบคุณงามความดีหรือสิ่งที่เป็นคุณงาม ที่เป็นด้านอกุศลต่างๆนะผู้พูดได้มองว่าการที่เราเป็นมิจฉาก็ดีสัมมาก็ดี จึงเรียกว่าเป็นผู้ที่ก่อประโยชน์ในแต่ละส่วนไป เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิ หรือถ้าเราจะกล้าเปิดเผยเนี่ยนะครับ เราสังเกตเบาๆในชีวิตของเราที่ต้องเกี่ยวข้องกับที่พักอาศัยของตัวเราเองก็ดี หรือจะไปเกี่ยวข้องในสำนักงาน จะเป็นอาคารต่างๆจะเป็นที่ บ้านพักวัดวารามก็ดีเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเราจะไป ชะเง้อดูสิ่งที่สวยสดงดงามนั้น ก็ไม่ค่อยสังเกตกับเรื่อง เสาหรือตอหม้อ กันเป็นปกตินะครับ เราไปจะไปสังเกตตัวสวยงามตัวเปิดเผย นะครับตัวที่มีคุณสมบัติ หนักแน่นแบกหามเนี่ยจะไม่ค่อยได้น้อมมองกัน นะครับแต่จริงๆแล้วก็เกี่ยวข้องกันทั้ง เป็นกุศลและอกุศลหรือเป็นความงดงามและก็ความแข็งแกร่ง ต่างๆเหล่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นจึงหยิบเรื่องนี้มาพูดจากันให้ เป็นการตักเตือนตัวเราเอง นะครับ ในเมื่อเราใช้ชีวิตนะเบื้องต้นนั้นผิดพลาด เป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ มิจฉาทิฏฐิเนี่ยเราต้องตรวจสอบตัวเราเองให้เป็นเหมือนกัน แต่ว่าเรารู้สึกว่าใจของเราเกิดความรู้สึกริษยาก็ดี นะมีความโกรธพยาบาทก็ดี มีความรู้สึกอยากได้อยากมีโดยไม่ชอบก็ดี เหล่านี้แหละครับถ้าเรามี การคิดนึกการวางแผนวาง ระบบในการที่จะได้มาซึ่งการเบียดเบียน ทำร้ายตนและคนอื่นด้วยนั่นแสดงว่าเรา กำลังทำหน้าที่มิจฉาทิฏฐิณปัจจุบันการณขณะนั้น แต่การที่เราสามารถใช้ชีวิตเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ดี ถ้าหากว่าเรามีบุญและวาสนาพอ หรือเราฝักใฝ่ในพระธรรมคำสอน เราก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาจิตใจของเรา เปลี่ยนจาก มิจฉาทิฏฐินั้นไปสู่การ เจริญด้วยสัมมาทิฏฐิ ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เราเคยได้ยินได้ฟังบางครั้งที่เราจะเห็นว่า ส่วนที่สร้างแนวทางมิจฉาทิฏฐินั้น นะครับ แรกๆก็สร้างไปก็เหมือนกับท่าทางจะดี และพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะเห็นความล้มเหลว ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณธรรมประจำความล้มเหลวก็คือความอกตัญญู นะครับ ความพยาบาทนะครับ ความริษยา นะครับ ความไม่เข้าใจชีวิต และก็ไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญ เรื่องสิ่งที่กระทำกรรมดีแล้วจะส่งผลให้ได้ดี จะเชื่อเรื่องความนึกคิดนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้ คนที่ชอบ มิจฉาทิฏฐินั้น มีการคิดนึกปรุงแต่งกันแบบนี้ ก็เป็นผลนะครับทำเท่าไรเหนื่อยเท่าไร ไฟฟ้าเท่าไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จ นะครับเพราะว่าเกิดจากการที่ใช้ความนึกคิด เข้าไปใช้ชีวิตจึงไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ให้เกิดความเจริญทั้งกายวาจาใจ และพร้อมทั้งการกระทำ ในเรื่องหน้าที่ต่างๆจะเห็นได้นะครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเราก็ปรับนะเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นก็ไม่เป็นไร แต่เราจะต้องฝึกการเรียนรู้เรื่องบาปเรื่องบุญนะครับ พื้นฐานเนี่ยบาปบุญบาปนั้น เป็นการไต่ตองเบียดเบียนนะครับ คำว่าเบียดเบียนเนี่ยไต่ตองการเบียดเบียนเนี่ยก็หมายถึงบาป ทำให้เกิดเราก็ทุกข์ในการคิดอ่านเบียดเบียน เบียดเบียนไปแล้วจะได้หรือไม่จะถูกต้องหรือเปล่าจะผิดกฎหมายหรือไม่ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเหตุปัจจัยสำคัญ ในเรื่อง ความที่คิดไม่ตรงไปตรงมาในเรื่อง การดำเนินการปรุงแต่งแบบนี้ ก็อย่างไรก็ตามผู้พูดจะกล่าวเสมอว่าคำว่าความลับนั้นไม่มี ในโลกนี้นะครับ เพราะจะเห็นว่าสิ่งที่ได้กระทำอย่างน้อยเบื้องต้นนั้น ตัวเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเรานั้น คิดกุศลหรือคิดอกุศล ทำการกุศลหรือว่าทำการอกุศล เราก็รู้ดีเพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ การที่เราระดมมวลชนจะทำอะไรให้เกิดสังคมมีความแตกแยกกัน อย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมิจฉาทิฏฐิได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นการที่เราดำเนินชีวิต และปริศนาเหล่านี้เป็นเครื่องตักเตือนนะครับ ตัวเราว่าเรานั้นจะทำหน้าที่เป็นทุกข์ แบกหามเนี่ยหรือจะเป็นทุกข์จากการ เขาเรียกรับภาระต่างๆแล้วก็ไม่สามารถจะเข้าสู่การแก้ไข ให้เป็นที่เปิดเผยได้ <coughs> นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับผู้พูดจึงได้มีโอกาสน้อมนะครับ น้อมเสวนากันในเรื่องราว ต่างๆนานาว่าการที่เราจะใช้ชีวิต แก้ไข จากมิจฉาทิฏฐินั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เราก็จะต้องตักเตือนตัวเราว่าเราเริ่มมีความนึกคิด เรารู้จักความนึกคิดของเราหรือไม่ นะครับ การเคลื่อนไหวทางกาย ตาหูจมูกลิ้นนะครับ เรามีจิตสำนึกรับรู้แล้วใจของเรานั้นควบคุมหรือไม่ ถ้าเราไม่มีการควบคุมหรือเรียนรู้ตัวสติปัฏฐาน ก็ดีหรือจะเรียนรู้เรื่อง ศีลธรรมก็ดีเนี่ยถ้าไม่มีการศึกษาหรือติดตาม ตัวเราเองแล้วเราจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะเหตุว่าสิ่งที่เราจะไม่มีการตรวจสอบ ตัวเองนั้นก็แสดงว่าเราประมาทในการที่จะพัฒนาตัวเอง เราคิดว่าไม่เป็นไรไม่บาปบาปบุญนั้นไม่มีจริงอย่างนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ นะครับ เชื่อเรื่องตัวเองนั้นมีความนึกคิดเฉยๆไม่ได้เชื่อแห่งสัจธรรมความเป็นจริงว่า ถ้าเราทำบาปอกุศลแล้วผลบาปเหล่านั้น ก็จะส่งผลให้เรานั้นมีความทุกข์และความเศร้าหมอง เข้าไปถึงจิตถึงใจนะครับ แล้วก็โชคดีที่เราได้มีโอกาสขยายความนะครับ ยามหัวค่ำที่มีคณะกัลยาณมิตรพูดจากันเรื่อง นะครับสติและแรงกระทบต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้ได้ขยายความไปบ้างแล้วเรื่องราวของการฝึกสตินั้น จริงๆแล้ว สติที่ฝึกกันเนี่ยในกระแสโลกก็เรียกว่าฝึกสติเหมือนกัน ก็คือรู้จักสิ่งที่เราได้กระทำณปัจจุบันการ นะครับ จะเขียนจะอ่านจะพูดจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราก็สามารถมีความทรงจำแล้วก็มีการกระทำ ในเรื่องคุณงามความดีนะครับ แล้วก็รู้สภาวะของการกระทำอย่างนี้ แต่ด้วยเหตุอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายถึงเราจะเข้าถึงการมีสติ จริงๆนะครับ ถ้าเรามีสติจริงๆเนี่ยเราจะต้องเห็นตัวเราเองเป็นหลัก เมื่อเราเห็นตัวเราเองเป็นหลักแล้วเราก็จะทำความรู้สึก ว่าบาปบุญคุณโทษนั้นมีจริงนะครับ เพราะเหตุที่เราเชื่อมั่นนั้นไม่ใช่หมายถึงเราได้ยินได้ฟัง แต่เรามีการฝึกสติให้รู้จักสภาวะธรรมตามความเป็นจริงแล้ว ว่าเรานั้นทำบาปก็ต้องได้รับผลของบาป ทำบุญก็ต้องได้รับผลแห่งการทำบุญ นะครับการที่เราพัฒนาใจ เราก็จะได้ผลของการพัฒนาใจนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสติตามปกตินั้น ก็คือการมีสมาธิตั้งมั่น รู้สภาวะที่เรากำลังทำตัวเองอยู่ ว่าเรานั้นไม่ได้ผิดกฎหมาย ไม่ได้ผิดศีลธรรม และก็ประกอบการใช้ชีวิต ด้วยการทำหน้าที่ตามปกติ อย่างนี้เขาเรียกว่าเรามีสติในพื้นฐานของกระแสโลก นะครับ แต่นี้ไม่ใช่หมายถึงเราจะเป็นผู้ที่ฝึกหัดอบรม ตัวเองนะครับจนกระทั่งพบปะเจอเรื่องราวของตัวเราเอง เหล่านี้นะครับ จึงต้องหยิบมาเสวนาแล้วก็พูดจากัน นะครับ ว่าเรานั้น อาจจะเป็นผู้ที่ เรียนรู้พระธรรม ในแนวมิจฉาก็ดี แนวสัมมาก็ดี นะครับ ก็ปริศนาโบราณโบราณเนี่ยเราต้องมาพูดจากันนะว่าโบราณนั้นก็มีคำคมนะครับ คำคมมากมายทีเดียวนะครับ รักชั่วหามเสา นะครับ ชั่วเนี่ยนะก็หมายถึงการทำร้ายเบียดเบียนเรียกว่ากรรมชั่ว นะครับ ขาดเมตตาขาดศีลธรรมขาดการ เกื้อกูลสงเคราะห์ นะครับทีนี้ความดีความไม่ดีเนี่ยแต่ละคนเนี่ยย่อมมีหลากหลายกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนเรา อาจจะเรียกว่าจะดีเนี่ยอาจจะไม่ดีมาก่อนก็เป็นได้ เหตุที่คำว่าไม่ดีมาก่อนก็หมายถึงว่าการใช้ชีวิต สัญญาเดิมเนี่ยก็ถูกลืมไปหมด เกิดมาใหม่ก็ยึดสัญญาใหม่นะครับ เอาสัญญาใหม่มาเรียนรู้กันแล้วก็มาพัฒนา นะครับ เกิดไปตามกระแสโลกยุคหนึ่งยุคใด ใช่ไหมก็มีการกระทำจนคุ้นจนเคย ก็เลยขาดตกบกพร่องเรื่องความเข้าใจเรื่อง เรียกจิตใจนะครับ เรียกสัมมาทิฏฐิประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญานะครับ ถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญานั่นหมายถึงเราเริ่มเป็นคนดีนะครับ ดังนั้นการเริ่มเป็นคนดีเนี่ยมิใช่หมายว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีบุญและวาสนาเนี่ยก็ยังไม่ได้ยกย่องขนาดนั้น แต่เราจะยกย่องเรื่องคนมีความตั้งมั่นที่จะเป็นคนดี ก็สามารถนะฮะ สาธุการได้เหมือนกัน เพราะมีเจตนาที่จะกระทำกรรมที่ดีใช่ไหมครับ นั้นถ้าเป็นกรรมที่ไม่ดีนั้น เราก็ต้องน้อมดูว่าสิ่งนั้นคิดอ่านเป็นประการ มิจฉาทิฏฐิหรือไม่ แต่เราจะเห็นว่าแนวทางหนึ่งแนวทางใดสามารถที่เราจะน้อมดูว่า เอ๊ะทำไม เรามีแรง ลบขนาดนั้น จริงๆแล้วไม่ต้องเรียกว่าลบเราต้องไปพบไปปะพูดจากันกับ พนักงานหรือ บุคคลต่างๆเราไม่จำเป็นต้องมีคนหลายคนก็ได้ แต่เรานั้นจะต้องพูดหรืออธิบายความ ตามวาระที่เราเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นความสุขและความทุกข์ต่างๆเหล่านี้ นะครับขึ้นอยู่กับเจตนาที่เรากระทำ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เป็นได้เป็นสัมมาทิฏฐิก็เป็นได้ นะครับ นั้นเราเป็นห่วงเป็นใยพวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่ นะครับ ที่มีการเรียนรู้ ในหน้าที่ของเรา แต่โบราณต้องยอม นอบน้อมเคารพเหมือนกัน ปริศนาเนี่ยคำนี้มันกว้างมากนะครับ รักชั่วหามเสาเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าเสาเนี่ยมันหนักมากมันมีเรื่องราวที่เกินความเป็นจริง ของบุคคลหนึ่งบุคคลใด แต่ด้วยเหตุของชะตากรรม ทำให้ผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงนั้น ปล่อยปละละเลยในการทำหน้าที่ปัจจุบันการนะครับ เมื่อเราปล่อยปละละเลยปัจจุบันการอย่างนี้ เรียกว่าเรานั้น ไม่ได้สั่งสมไว้นะครับต้องสั่งสมไว้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆที่เราต้องหยิบเรื่องราว เอามาพูดจากันนั้นหมายถึงเรา มีการ เรียก เสวนาตักเตือนซึ่งกันและกัน นะครับ เราจะใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ ตัวเองนั้น ความจริงแล้วเนี่ยเป็นของพื้นๆทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมาก ทฤษฎีก็คือไม่ทำร้ายตัวเองและคนอื่นแล้วก็ขยันหมั่นเพียร สร้างระเบียบวินัย ไปเรื่อยๆ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จำเป็นมากที่เราจะต้องมาทบทวนกัน นะครับอยู่สม่ำเสมอว่า เราจะมีการฝึกฝนสติปัฏฐานเพื่อจะรู้จักสิ่งที่เป็นตัวเราเสียก่อน เดินสายกลางเสียก่อน นะครับ เมื่อเราเดินสายกลางๆอย่างนี้ เราก็จะมีหมู่คณะเปิดใจนะครับที่จะบอกที่จะคุยกัน ที่จะเสวนากันในเรื่อง ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดี นะครับ พอเราได้มีการเสวนากันแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นรูปธรรมภายนอกนั้น ก็เป็นเพียงองค์ประกอบในการที่จะใช้ชีวิต เพียงเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษเลยนะครับ นะเมื่อความไม่มีความ พิเศษไม่มีเนี่ยนะครับ เราจึงต้องมาทบทวนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไม หน้าที่ของเสานั้นดูเหมือนจะมีประโยชน์มาก แต่ทำไมเนาะผู้คนสังคมไม่ได้ยกย่องสรรเสริญเลย ใช่ไหม ไปสรรเสริญหน้าต่างประตูฝ้าเพดานจั่วพัดลม หลังคาผนังสีสันไปโน่น เห็นไหม เพราะความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เรามีการเรียนรู้เรามีการ พัฒนาการจนกระทั่งเข้าใจสัจธรรมบ้าง ว่าชีวิตนั้น ไม่เที่ยงแท้แน่นอน นะครับถ้าหากว่าเราดีความเข้าใจเรื่องชีวิต ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เราก็จะเกิดการยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นเราในปัจจุบันการดังกล่าวเหมือนกัน ใช่ไหม ถือว่าเรามีโอกาสได้ปรับ ภาวะกันนะครับ เรานั้นเป็นผู้ที่ฝึกฝนอบรมตัวเอง ในนามพุทธบริษัทสี่นะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมาตักเตือนตัวเองตักเตือนลูกๆหลานๆสังคม ที่มีโอกาสนึกคิดนะครับว่าเรานั้น เป็นผู้รู้เรารู้ทันตัวเองอยู่กับตัวเอง แต่เราไม่กล้าที่จะไปรู้จักมักคุ้นกับผู้คนกับสังคม ว่าเรานั้นทำวาระหน้าที่อะไร นะครับ เมื่อทำหน้าที่ไปแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องคือใจกลางๆนะครับว่าคนนั้น ย่อมมีวิบากกรรมนะต้องไปชดใช้ชำระกรรมวิบาก ตามสถานที่บำบัดสถานที่อบรม นะครับเมื่อเรามีการเรียนอบรมนั้นเราก็จะเห็นตัวเราเหมือนกัน ผู้พูดสมัยเป็นทหารรับใช้ชาติเนี่ยนะครับ นะวิ่งไปตามกลุ่มเพื่อน130กว่าคนก็วิ่งกันไป บางทีเราก็เห็นเพื่อน โดดออกมาเราก็โดดตามมาบ้างบางทีเนี่ยถือว่าผิดพลาดอย่างแรง การที่เราโดดตามเพื่อนมานั้นหมายที่เราจะถูก กระทำโทษเพราะเราไม่ได้รับผิดชอบ ตามหน้าที่ของเราที่เรามีโอกาส นะครับ ที่จะได้พูดจากันด้วย นะสำคัญอยู่ นะ <coughs> ครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราจะให้คุณงามความดี อยู่สม่ำเสมอว่าการที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเอง จะต้องฝึกให้รู้จักสิ่งที่จะพูดจะกระทำ ของตัวเราเองนะครับ เป็นนิดๆแต่เป็นนิดเป็นกิจ เป็นภาระที่เราต้องน้อมกระทำนะครับ ถ้าเราน้อมกระทำเนี่ยนะ เราจะเห็นว่าความสำเร็จ จุดเปลี่ยนก็อาจจะเกิดขึ้น จากการที่เราหามเสาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งเป็นการหามจั่วแทนก็ได้ ใช่ไหมเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับมันสามารถจะพลิกผันตัวเองตามบุญและวาสนานะครับ พอเราเข้าใจเรื่องบุญและวาสนาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราเกิดการยอมรับนะบุคคลต่างๆ ทำหน้าที่กันไปตามหน้าที่เฉยๆนะครับสุดท้ายเนี่ยหน้าที่ต่างๆนั้น ก็เป็นเขาเรียก ธรรมชาติของการบริหารจัดการ มีการเปลี่ยนแปลงมีการเป็นไป ใช่ไหม ผู้พูดเองก็ใช้เวลานะครับในการที่ น้อมพิจารณา อะไรที่เป็นอกุศล ต้องพิจารณาคู่กับการกุศลทุกอย่างทุกชนิด นะครับ เมื่อเรามีการพิจารณาเหล่านั้นมีการฝึกสติระลึกไปด้วย เหมือนกันเพราะนั้น ผู้พูดจะมองว่าสัตว์โลกทั้งหลายนั้นเป็นเพื่อนทุกข์กับเรา ใช่ไหมจะเห็นว่ามี เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวข้องในกระแสโลก ปรากฏว่าก็มีได้มาเสียไปเสื่อมไปแล้วก็หามาใหม่ ซ้ำๆซากๆกันอย่างนี้นะครับ น่าจะเห็นว่าไม่มีคำว่าจบหรือพอดีได้ง่ายๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายต้องยอมรับนะครับ ว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยพวกเราจะต้องเกิดความพินิจพิจารณานะครับ ว่าเป็นหูเป็นตากันอย่างไร นะครับ จะหลับจะนอนจะเป็นจะอยู่จะใช้สังคมชีวิตนั้น เราจะเดินสายมิจฉาทิฏฐิหรือไม่ นะครับเก็บแอบแอบไม่กล้าเปิดเผยมีเรื่องราวซุกซ่อนแอบแฝง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวของการ ไม่ได้เรียนรู้พระธรรมคำสอน ได้ยินได้ฟังก็จริงแต่ก็ไม่ยอมเรียนรู้ก็เป็นไปได้นะครับ นั้นจะเห็นว่าการที่เราเป็นพุทธบริษัทสี่ตั้งแต่ยุคโบราณ สู่ยุคปัจจุบันนั้น ก็ต้องมีการติดตามพฤติกรรมตัวเรานะครับ ถึงการถึงเวลาเราก็มีการ แก้ไขไปนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็พูดจากันพอสมควรนะวันนี้ เนื่องจากว่าก็ตรงกับเป็นวัน ตำนานประวัติศาสตร์นะที่เราได้พูดจากันมาสืบเนื่องมานาน นะครับก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ของพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น นะครับจงเจริญด้วยทานศีลสมาธิ ปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ